ทุกคนเราจะพามากินพริกนี้จากคลิปที่แล้วนะที่เรากินแล้วมันไม่อร่อยเลยมันไม่หวานเราไปดูมาแล้วคนอื่นเขากินแบบเจ้านี่ นี่ เราได้คอสเตชีสมา เป็นชีสครีมแต่มาลองดู จะกินอย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้นี่ คู่กับขนม หลังจากนั้น นี่พริกที่เราเหลือกินวันนั้นนี่ นี่ นี่ อุ้ย ไม่เห็นหรอก ตวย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 แบบนี้เออแบบนี้ แล้วก็ มาตวยกับลี อุ้ยนี่ เอาละ อืม อืมแซ่บก็หรอ มา ตวย ตวยแบบนี้ เอาไหมตวยลีนี่ นี่ อืม อืม ค้นพบแล้วถ้ากินกับอะไรจะอร่อย ฉันค้นพบแล้ว คนนี้ ตัวที่เดียว อืม อืม อร่อย ตัวที่เดียว แล้วก็มาจิ้มปุ๊กจิ้มปุ๊ก อืม อืม เดี๋ยวเนาะ ตัวยนี่ตัวย คุยคุยคุย อืม อืม คุย อืม แต่พี่น้องไปหาคุณแล้ว